มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน สมรักษ์ คำสิงห์เผยสภาพจิตใจครอบครัว ลั่นตงตงออกจากบ้านแล้วครับ หลังโซเชียลจับตามองถึงความสัมพันธ์ของตงตงกฤษกร และเบสรักวนี เป็นเวลานานที่ทั้งคู่มีข่าวว่าเลิกลากันไป ก่อนที่อะไรจะเริ่มชัดเจนขึ้นว่า ข่าวลือที่ว่านั้นเป็นความจริง เพราะทางสมรักษ์ คำสิงห์พ่อของสาวเบส ก็เคยออกมาแฉพฤติกรรมของแฟนหนุ่มลูกสาวอย่างตงตง และเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2566 ที่ผ่านมา ทางด้านฝ่ายชายได้ขนของออกจากบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ล่าสุดวันนี้ทางคุณพ่อสมรักษ์เปิดเผยกับสื่อว่า ไม่อยากพูดอะไรถึงประเด็นเบสตงตงอีกแล้ว เอาเป็นว่าตงตงออกไปแล้ว ทุกคนชัยโยแฮปปี้ ส่วนความรู้สึกเบสตอนนี้กำลังใจดี ครอบครัวผมแฮปปี้มีความสุขดี อบอุ่นให้กำลังใจกันครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ